พระคาถาเงินล้านตั้งนาโมสามจบนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนสะาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนสะาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยกขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมาอุณโมพุทธยะวิระทยว,วิระโคนายังวิระเฮงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระ,ะอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมอัมปติดฉามิเพงเพงพาพาหาหาหรือหรือบูชาก้าจบด้วยตัวกรถาทั้งหมด